วันนี้มาพิเศษความรักกันบ้างนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร อ่า คลิปนี้ก็จะเป็น pick a card แบบว่า timeless นะคะ มาดูวันนี้มีสองกองนะ กองที่หนึ่งกองที่สอง เดี๋ยวเราเริ่มกัน สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ความรักครั้งใหม่คุณจะเจอใคร เหมาะมากสำหรับคนโสดนะคะ เจิมไพ่ใหม่ให้เลยนะ วาเลนไทน์นะคะ เด็กนี้ วาเลนไทน์ love ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ ว้าว Eight of Swords นะคะ Queen of Swords คุณน่าส่วนใหญ่คุณน่าจะเป็นพลังงานของชาวราศีตุลนะ โดดเด่น หรือว่าเมถุนตุลกุมนั่นแหละนะ อืม มีความโดดเด่นในลักษณะของเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ ฉลาด เป็นคนฉลาดมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน Two of Swords Three of Cups Strength อ่า inner ของคุณนะคะ กับความรักความสัมพันธ์เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ที่ผ่านมาน่าจะเจอความสัมพันธ์ที่แตกต่างนะ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาน่าจะเจอความสัมพันธ์ที่แตกต่าง หรือว่ามีอุปสรรคเยอะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับแบบ เออเราสองสามคนอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นความรักที่มันต้องเลือก มันต้องตัดสินใจอย่างเงี้ย อืม นะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเจอบททดสอบเยอะ เนาะ นี่คือ inner ของคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า คนที่จะเข้ามารักครั้งใหม่ของคุณ เราเอาอนาคตนะคะ เราไม่ยึดติดกับอดีตเนาะ รักครั้งใหม่ของคุณเขาคือใครนะคะ แล้วจะเป็นแบบไหน Temperance โอ้ รักครั้งใหม่ของคุณจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ หรือว่าเขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน อืม จาก อ่า เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตอนเจอกัน แต่พวกคุณก็จัดระบบทุกอย่างจะเข้าที่อะไรประมาณนี้ ทุกอย่างมีการแบบจัดสรรเข้าที่ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันอาจจะมีช่วงก่อนที่คุณเจอเขาอ่ะ มันอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกังวล คุณเครียดนะคะ แล้วมีบางอย่างนะคะ มาเป็นสัญลักษณ์บอกคุณว่าคุณกำลังจะเจอเขานะคะ มันมีเซนส์บางอย่างรับรู้ได้ว่าคุณจะเจอเขา ก่อนเจอเขาน่าจะ อ่า คุณน่าจะออกจากความสัมพันธ์ ก่อนที่จะเจอคนคนนี้ คุณน่าจะออกจากความสัมพันธ์ที่แบบว่าหันหลังออกจากความสัมพันธ์หรือว่า broken heart มาก่อน ก่อนที่จะเจอคนนี้ แล้วเขาจะเข้ามาในลักษณะไหนเรามาดูกันนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ You deserve love เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาน่าจะเป็นแบบว่าคุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ยังไม่กล้าที่จะเจอใครคบใครนะคะ คุณคิดว่ามันยังไม่ใช่เวลา แต่เป็นจังหวะที่นางฟ้าเนี่ยบอกคุณว่าคุณคู่ควรกับความรักนะ แล้วคนคนนี้นะคะ ก็เป็น past life คนในอดีตชาติของคุณ You have know each other before คุณ คุณเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกคุ้นเคยเขามากๆนะคะ คุณจะรู้สึกคุ้นเคยเขามากๆ เหมือนแบบสัมผัสได้ว่าฉันเจอเธอที่ไหนมาก่อน แล้วที่สำคัญคุณจะมีแบบแรงดึงดูดลักษณะเคมีเคมีตรงกันมาก chemistry นะคะ มันจะสตรองมาก มันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะดึงดูดให้พวกคุณกับเขาอะได้เจอกัน แล้วแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีบางอย่างที่ไม่ไม่ธรรมดานะ ไม่บังเอิญนะ ประมาณนี้สำหรับคนคนนี้ มาดูกัน เขาคือใครคะ ว้าว เขาจะมากับความรักนะคะ มาเต็มถ้วยเลยมามอบให้คุณนะคะ เขาจะมีแบบว่า เขาเรียกว่ารอคอย ฉันรอคอยเธอมานานแล้วอย่างเงี้ย Ace of Cups นะคะ มากับหัวใจที่เต็มมอบให้คุณ แล้วก็มา healing เยียวยาจิตใจคุณด้วยนะคะ มาทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรัก เขาจะมากับคำว่าการแบ่งปัน sharing รักแบบไม่มีเงื่อนไข คนนี้จะมีความเป็นธาตุน้ำสูงนะคะ กรกฎมีนพิจิกอย่างเงี้ย มีความเป็นธาตุน้ำสูง แล้วคนนี้คุณกับเขาอ่ะจะใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะคะ ในการศึกษาดูใจกันหรือ healing อดีตก่อนนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับความรัก เขาจะให้เกียรติคุณนะคะ คนคนนี้บุคลิกดี หน้าตาดี เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือ แล้วก็เป็นคนที่มีความเงียบสงบรอบคอบนะคะ Two of Wands เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก พัฒนาในทิศทางที่ดีมาก บางทีอาจจะเป็นชาวทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือว่าคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ อืม เกิดขึ้น เอาละค่ะ ถือว่าเป็นความรักที่งดงามมากที่กำลังจะเข้ามา เนาะ คนนี้เป็นราศีบอกไปแล้ว มีความเป็นพฤษภ มีความเป็นพิจิกด้วยนะคะ นอกจากความเป็นธาตุน้ำทั้งหมดแล้ว แล้วก็คุณอาจจะเจอเขาเจอเขาที่ไหนเอ่ย เจอเขาในสถานที่ที่เป็นราชการ เจอเขาในสถานที่ที่แบบว่าสวยงามก็ได้ หรือสถานที่ที่แบบว่าจักรวาลจัดสรรไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ จักรวาลจัดสรรไม่มีไม่มีอะไรบังเอิญ คุณอาจจะเป็นช่วงอายุ เดี๋ยวนะ บางคนอาจจะเป็นช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด หรือ เดี๋ยวนะ อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ มีช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า หกสิบถึงหกสิบสาม ความรักไม่มีคำว่าเลทนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบ สำหรับความรัก Four of Cups ค่ะ Four of Cups ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคุณเหงาหรือว่าเขาเหงาถ้าคุณยังไม่เจอกัน และคนคนนี้จะมาเติมเต็มคุณค่ะ จะมาเติมเต็มกัน กันและกัน ขอให้คุณโชคดีนะคะ มากองสองค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง มาดูความรักครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นยังไง เขาคือใครนะคะ ขอให้คุณเจอแบบเรื่องราวดีๆเนาะ อันนี้ก็เจิมไพ่วาเลนไทน์ให้นะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็สามารถทักมาได้ ตอนนี้ใกล้จะครึ่งห้องแล้วนะคะ เปิดลงทะเบียนไปเมื่อวานนี้เอง ดูพลังงานของคนกองสอง Four of Swords ขึ้นมา Energy ของคุณตอนนี้บางคนกำลังนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง คุณกำลังแบบพัฒนาตัวเองอยู่ หรือว่าบางคนกำลังเพิ่งผ่านการอกหักมากำลังเยียวยาจิตใจของตัวเองก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังตามหาบางอย่างที่ขาดหายในชีวิต นี่ คุณกำลังตามหาบางอย่างที่ขาดหายในชีวิต ซึ่งหมอโบบอกเลยคุณกำลังจะเจอเร็วๆนี้ แปดแปด เห็นไหม แปดบนแปดล่างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นแบบในความรักที่ผ่านมาน่ะ คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ในลักษณะของคนที่เจ้าชู้ คนที่มั่นใจในตัวเอง หรือเป็นรักทางเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่า แต่เป็นแบบว่า คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันแบบมั่นคง คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันพัฒนา คุณต้องการความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าตอบโจทย์คุณน่ะนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะ อันนี้เป็น energy ของคุณเฉยๆ ส่วนใหญ่คนที่มันเลือกกองนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของ ชาวธาตุไฟ นะคะ หรือราศีกุมราศีสิงห์ ราศีกุมราศีสิงห์ หรือ อะไรนะ เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ขอแค่พลังงานคุณตรง ตั้งจิตอธิษฐาน มาดูว่าคนที่จะเข้ามาเขาคือใคร เขาคือใครคะ วันนี้ไพ่ใหม่เราก็ต้องกรีดเยอะๆหน่อยเนาะ เจิมให้ <laughs> วาเลนไทน์นะ ยังไม่ได้ทำหัวข้อความรักเลย ส่วนใหญ่ก็แบบออกคลิปรายเดือนให้นะคะ เขาคือใครคะ Seven of Cups นะคะ Six of Cups เขาคือใครสักคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนช้อยคุณ เป็นแบบทางเลือกที่แบบว่า เหมือนเขาเข้ามาเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าสับสน นะคะ แต่การเข้ามาของเขาอ่ะ มันเป็น energy ที่แบบว่า Six of Cups ขึ้นมา ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข คุณจะสัมผัสได้นะคะ แปดอีกละ คุณกับเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็น step step แล้วก็ดีมาก คุณจะเห็นว่ามีตองแปดขึ้นแล้วนะคะ แปดแปดแปด ขึ้นแล้ว เออ infinity ขึ้นมาแล้ว เยอะมาก Page of Wands คนนี้จะมีความจริงใจมาให้คุณค่ะ เขามากับความจริงใจ เขามากับแบบการอยากพัฒนา เข้ามากับความบริสุทธิ์ใจ with the best love เลย เห็นไหม with the best love คนนี้ the best love เลยนะคะ ที่เขาจะมอบให้คุณ Four of Wands อาจจะลงลงท้ายด้วยคำว่ามั่นคงถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ เพราะเขามากับความจริงใจมากับความรักที่สุดๆเลยมามอบให้คุณ คุณอาจจะรู้สึกลังเลหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนากันไปถึงขั้นคำว่าแต่งงานเลยทีเดียว คนนี้จะมีความเป็นชาวธาตุไฟ นะ ลองลงมาเป็นธาตุน้ำธาตุดินก็ได้ ธาตุไฟเนี่ยจะโดดเด่นมากนะคะ สิงห์ธนูเมษ เออ มาดูกันว่าคนคนนี้ จะเป็นความรักแบบไหน เขาจะทำให้คุณรู้อย่างที่หมอโบบอกว่าคุณปลอดภัยที่จะ รักอีกครั้งหนึ่งนะ is is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่จะ open นะคะ เปิดใจแล้วก็ give and receive นะ the biggest energy of all นะคะ คืออนุญาตนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยได้รับกับความรักที่ดีๆ ที่มันแบบคุณไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย มันเป็นพลังงานที่งดงามมากๆเลย คนคนนี้จะมีแรงดึงดูดนะคะ เออ แบบโรแมนติกมาก ทำให้คุณ enjoy ทำให้คุณมีโมเมนต์ เขามาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง อืม แล้วก็ this could be the one ไม่น่าล่ะคุณให้แต่งงาน คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นะคะ อาจจะคุณจะสัมผัสถึงว่าฉันเคยเจอเขามาก่อน หรือคุณอาจจะเคยเจอเขามาก่อน แต่คุณไม่เคยพูด ไม่เคยคุย ไม่เคยพูด ไม่เคยจีบกันก็ได้นะ นี่ this could be the one นะคะ คนคนนี้ เป็นความรักที่ปรารถนาดีให้กับคุณ คุณจะเจอเขาช่วงไหน คุณจะเริ่มเจอเขาอาจจะเป็นช่วงที่คุณอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า ช่วง the best time ที่ความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครนะคะ ถึงขั้นแต่งงาน ถึงขั้นแบบ complete เลยในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นแบบ บางคนก็เริ่มเข้ามาช่วงอายุที่บอกนะคะ บางคนก็ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า เป็นช่วงที่แบบว่าคุณรู้แล้วคนนี้ฉันจะอยู่ไปตลอดชีวิต forever เลย นะ คนนี้การเจอกันของเขาและคุณจะเจอกันในลักษณะไหน หมอบอกว่าจะเจอกันสถานที่ที่แบบว่ามีดอกไม้เยอะๆนะคะ มีดอกไม้เยอะๆโรแมนติก หรือจะเจอกันในสถานที่หรือออนไลน์ก็ได้นะ มันเป็นเทคโนโลยี มันเป็นนวัตกรรมขึ้นมาด้วย ออนไลน์ก็ได้ หรือ คนนี้อาจจะมีความเป็นชายคาเดียวกัน อยู่ตึกเดียวกันกับคุณก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อ้าวลืมขอคำแนะนำให้คุณหนึ่งใบ สองใบแล้วกัน ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเกี่ยวกับความรัก คุณจะได้พรนั้นทันที นะคะ The Fool ว้าว Energy ใหม่ พลังงานใหม่นะคะ ชีวิตที่แฮปปี้มีความสุขได้เริ่มต้นแล้วนะ จากนี้ไปขอให้คุณโชคดี Hermit Soul Searching กำลังทำงานเพื่อคุณค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีดวงปังของคุณไปนะคะ เลิฟๆค่ะ